นั้นเนี่ยพอตรงนี้มันไม่ได้กว้างใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้เราจะขุดให้มันลึกอ่ะ มันขุดไม่ได้นะครับวิธีแก้ก็คือลูกค้าก็เลยให้เราทำการฝังท่อนะครับฝังท่อเพราะถ้าเกิดว่าไม่ฝังท่อเนี่ยเราจะต้องรอให้ระดับน้ำสูงเท่านี้ ส่วนบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนนะครับที่ลูกค้าเขาออกแบบไว้ให้สันตรงนี้เป็นถนนกว้างประมาณ3เมตรนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแนวรถยนต์นะครับวิ่งจากด้านหน้านะครับเข้ามาแล้วก็วิ่งผ่านถนนเส้นนี้ สวัสดีครับพบกับทีมงานโชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับคลิปนี้พามาอัปเดตหน้างานลูกค้านะครับที่จังหวัด นครราชสีมานะครับอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับพื้นที่ทั้งหมดนะครับขนาด7ไร่นะครับเป็นงานขุดบ่อเก็บน้ำนะครับบ่อลูกนี้ประมาณไร่หนึ่งนะครับไร่เศษๆนะครับความลึกของบ่อนะครับอยู่ที่ประมาณ6เมตรนะครับดินทั้งหมดที่ขุดได้นะครับขึ้นมาถมปรับพื้นที่ทั้งหมด นะครับให้เป็นตัวโคกนะครับเพื่อที่อนาคตลูกค้าจะทำเป็นพื้นที่ปลูกบ้านนะครับจะมีการปลูกต้นไม้จัดสวนแล้วก็ทำเล้าไก่นะครับแล้วก็ปรับภูมิทัศน์ภายในพื้นที่นะครับก็เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่บ่อน้ำก่อนเลยนะครับ ตัวบ่อน้ำนะครับมีขนาดอยู่ที่1ไร่นะครับซึ่งชั้นแรกเนี่ยเราลึกอยู่ที่1เมตร นะครับพอลึก1เมตรลงมานะครับแล้วเราก็เว้นชานตรงนี้นะครับกว้างอยู่ที่1.50 เมตรนะครับหลังจากนั้นนะครับชั้นที่2เราก็ลึกอีก2เมตรนะครับแล้วก็เว้นชานอีก1.50 เมตรนะครับแล้วก็ลึกอีกชั้นหนึ่งนะครับอีก3เมตรนะครับรวมทั้งหมดจะเป็น6เมตรนะครับแล้วก็บริเวณตรงนี้นะครับมันจะเป็นพื้นที่ที่เป็นคอคอดนะครับเพราะว่าเนื่องด้วยแบบที่ลูกค้าออกแบบมาเนี่ยนะครับตรงนี้มันจะไม่ได้กว้างมากนะครับเข้าใจว่าในอนาคตนะครับตรงนี้ อาจจะทำเป็นสะพาน สำหรับไว้เดินข้ามนะครับหลายๆคนที่ออกแบบบ่อมาประมาณนี้ส่วนใหญ่ก็อยากจะทำสะพานเดินข้าม บ่อน้ำนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอตรงนี้มันไม่ได้กว้างใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้เราจะขุดให้มันลึกอ่ะ มันขุดไม่ได้นะครับวิธีแก้ก็คือลูกค้าก็เลยให้เราทำการฝังท่อนะครับฝังท่อเพราะถ้าเกิดว่าไม่ฝังท่อเนี่ยเราจะต้องรอให้ระดับน้ำสูงเท่านี้ น้ำถึงจะมาเติมตรงนี้ได้นะครับเพราะฉะนั้นลูกค้าก็เลยบอกว่าให้ฝังท่อดีกว่านะครับน้ำจะได้ไหลเข้ามาทางนี้ได้นะครับเพราะว่า จุดที่กว้างที่สุดแล้วก็ใหญ่ที่สุดมันจะเป็นซีกนี้นะครับซีกนี้จะกว้างกว่าเขานะครับเพราะตรงนั้นจะเป็น คล้ายๆวงกลมนะครับตรงนี้จะกว้างนะครับแล้วก็ค่อนข้างลึกนะครับดินที่ได้เยอะจริงๆก็คือจะเป็นโซนนี้นะครับแล้วก็ที่ด้านหลังของลูกค้าเนี่ยมีลำคลองสาธารณะนะครับเดี๋ยวพอเวลาช่วงที่เขาทำนากันช่วงหน้าฝนเนี่ยเดี๋ยวเขาจะปล่อยน้ำมานะครับแล้วก็ปล่อยน้ำมาทีนี้เราวางท่อให้ลูกค้าเรียบร้อยแล้วนะครับท่อเราวางค่อนข้างลึกมากนะครับ เนื่องด้วยที่ตรงนี้นะครับ มันเป็นพื้นที่ถมขึ้นมาใหม่นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราเทียบจากระดับพื้นดินเดิมจริงๆมันจะอยู่ระดับท่อนั้นเลยนะครับทีนี้เราฝังท่อเนี่ยจากระดับพื้นดินเดิมเข้ามาจะสังเกตว่ามันจะเตี้ยมากนะครับมันจะค่อนข้างลึกมากเพราะเนี่ยก็ลึกมาแล้ว1เมตรนะครับตรงนี้ก็ไปอีกประมาณเกือบเมตรหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยระดับท่อจะลึกอยู่ที่ประมาณเกือบ2เมตรเลยนะครับเพราะว่า จากข้างนอกเนี่ยมันต่ำนะครับเราก็ต้องวางแบบนี้นะครับเพื่อเดี๋ยวพอเวลาน้ำไหลมาเนี่ยนะครับน้ำจะได้ไหลเข้าท่อแล้วก็ เปิดวาล์วแล้วก็เข้าบ่อได้นะครับตรงนี้ลูกค้าเลือกใช้เป็นบอลวาล์วแบบนี้นะครับตัวบอลวาล์วแบบนี้ จริงๆเราใช้เป็นข้องอก็ได้นะครับข้องอ90 องศานะครับตัวข้องอเนี่ยนะครับก็เปิดปิดน้ำได้นะครับแต่ถ้าใครใช้แบบนี้มันก็ง่ายขึ้นนะครับง่ายขึ้นเพราะเราสามารถหมุนได้เลยนะครับแต่ข้อเสียตัวนี้นะครับราคาค่อนข้างแพงนะครับตัวนี้เกือบหมื่นเลยนะครับถ้าเป็นข้องอตัวหนึ่ง รู้สึกจะ500 กว่าบาทก็ขึ้นอยู่กับร้านค้านะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ส่วนบริเวณที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนนะครับที่ลูกค้าเขาออกแบบไว้ให้สันตรงนี้เป็นถนนกว้างประมาณ3เมตรนะครับเพื่อที่จะให้เป็นแนวรถยนต์นะครับวิ่งจากด้านหน้านะครับเข้ามา แล้วก็วิ่งผ่านถนนเส้นนี้นะครับแล้วก็ ลงเป็น slope นะครับเป็น slope ลงไปรับกับพื้นที่ด้านท้ายนะครับตรงที่แมคโครกำลังปรับแต่งอยู่นะครับซึ่งบริเวณทางด้านนั้นเนี่ยนะครับคุยกับทางลูกค้าเนี่ยเขา จะทำเป็นพื้นที่เลี้ยงไก่นะครับพวกไก่ไข่ไก่เนื้อพวกนี้ นะครับเขาก็จะเลี้ยงไว้ทางนู้นนะครับเพราะว่าบริเวณทางนี้นะครับจะเป็นพื้นที่โคกใหญ่นะครับโคกใหญ่อันนี้จะเป็นพื้นที่สำหรับสร้างบ้านนะครับก็อนาคตเขาก็จะสร้างบ้านอยู่บริเวณนี้เลยนะครับแล้วก็จะทำเป็นลานกลางเต็นท์ทำเป็นสวนสนามหญ้าอะไรต่างๆนะครับอยู่บริเวณตรงนี้ใกล้ๆบ่อน้ำตรงนี้กลางๆพื้นที่นะครับแล้วก็ให้รถวิ่ง อ้อมมาอย่างนี้นะครับส่วน บริเวณทางนู้นนะครับที่เราจอดรถกันอยู่เนี่ยนะครับตรงนั้นเนี่ยก็จะเป็นพื้นที่สำหรับปลูกพวกพืชผักสวนครัว นะครับ บริเวณตรงนี้นะครับก็จะเป็นถนนนะครับกว้าง6เมตรนะครับแล้วตรงนี้นะครับเราจะปรับเป็น slope นะครับ slope ลงไปนะครับเพื่อที่จะลงไประดับพื้นที่ดินเดิมตรงนี้นะครับแล้วก็ ไปสู่ประตูทางเข้าออกของลูกค้านะครับตรงนี้ก็จะทำ slope ให้แบบนี้นะครับก็รถยนต์นะครับรถเก๋งนะครับรถเตี้ยๆก็สามารถขับขึ้นได้นะครับส่วนบริเวณทางด้านนี้นะครับจะเป็นคันบ่อนะครับผมก็ทำตามแบบเขานะครับจริงๆแบบเขาจะสูงกว่านี้นะครับแต่ว่าวันนั้นคุยกับลูกค้าและ มันสูงแล้วมันไม่ได้เกิดประโยชน์อะไรเท่าไหร่นะครับเขาก็เลยสั่งให้ลดลงมานะครับเหลือประมาณ50เซนนะครับซึ่งพอลดลงมาเนี่ยมันค่อนข้างดูมีมิติมากขึ้นนะครับจริงๆคันบ่อพวกนี้นะครับทำเป็นพื้นที่สนามหญ้ารอบบ่อได้เลยนะครับแล้วก็เอาต้นไม้มาลงนะครับจุดนี้มันกว้างนะครับสามารถเอาศาลามาตั้งริมน้ำแบบนี้ ได้เลยนะครับตรงนี้ ก็สำหรับท่านใดนะครับที่มีแบบอยู่แล้วนะครับก็ส่งแบบของท่านมาให้เราประเมินราคาได้นะครับที่เพจ Facebook โชคเหลืองวิไลแมคโครนะครับเรามีหน้างานอยู่หลายจังหวัดนะครับอย่างตอนนี้เราก็อยู่ที่จังหวัดนครราชสีมานะครับเราก็ยังมีอยู่ที่อำเภอปักธงชัยนะครับอำเภอด่านขุนทดอำเภอขามทะเลสอนะครับในเขตภาคอีสานนะครับแล้วก็เดี๋ยวเมษายนนี้ไปบุรีรัมย์นะครับภาคอีสานนะครับใครอยู่ทางภาคอีสานก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับทางภาคกลางนะครับไม่ว่าจะเป็นสุพรรณบุรีนะครับนครปฐมนะครับกาญจนบุรีนะครับเราก็ยังทำอยู่ตรงนั้นอยู่นะครับแล้วก็มีทางนครสวรรค์นะครับพิจิตรนะครับอุทัยธานีนะครับก็ฝากติดตามผลงานไว้ด้วยนะครับคลิปหน้าผมจะพาไปดูหน้างานแปลงไหนต่ออย่าลืมกดติดตามไว้ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ